สนับสนุนโดยฮาตาริ ดีไซน์ใหม่ตอบโจทย์ทุกความสวยงาม บอกลาทุกความร้อน
ได้ไหม
เดี๋ยวพุฒต้องไปแล้วสิ
ต้องไปเจอต้องไปทำอะไร
ฮะ
ต้องไปทำอะไร
ต้องไปทำงาน
ต้องไปทำงาน
ได้ไหม
กลับแล้วนี่ แปด
ต้องไปทำงานทำไม
สวัสดีครับ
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 จะไปจะไปทำ
ไม่เอา
ไม่ได้ได้อยู่ที่นี่
ได้แป๊บเดียวเดี๋ยวนะพุฒไปทำงานแป๊บเดียวได้ไหม
ได้
เออไปไปไป bye bye ก่อนลาก่อนก่อนลา
ไปส่ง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 อ่ะไปส่งไปส่งไปส่ง เดี๋ยววันหลังมาใหม่เนี่ยพุฒพาสูงสูงใหม่ลูกเออโอเค
ตอนแรกกะจะไปเงียบๆอ่ามาส่งน้ำพุฒก่อน สวยนะสวยนะ ไปแล้วนะกอดทีนึงได้ไหมกอดลากอดลา โอเค กอดลากอดลากอดลา กอดเลยอ่ะ กอดแบบ
นี่นี่มีมีดูหน้าดูหน้า
เป็นไรเป็นไร ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ไปแล้วนะ
อยู่กับพ่ออยู่กับพ่อ
นะพุฒไปทำงานแป๊บเดียวลูก
ทำงานไปทำงานเดี๋ยวมา
บายก่อนสวัสดีครับสวยๆนะคุณจะได้กลับมาอีกไง
ลองนะพี่พี่สวัสดีครับ หน้าไปแล้วเด้อ
น้าจุ๋ยอะต้องร้อง ก่อนก่อน พ่อการจากลา
โอ้ยน้ำตาคลอแล้ว บ๊ายบาย
เดี๋ยวนะพูดมาใหม่ลูกเดี๋ยวพาจับสูงสูง